ระยะทาง ข้างใต้ฟ้าครามได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อไร และหัวใจ ได้เริ่มเข้าใจ คำว่ารักเธอตอนไหน เส้นทางที่แสนไกลเธอยังจำมันได้หรือเปล่าเราเดินผ่านเรื่องราวกันทุกวันนี้ และเพราะมือของเธอคือตัวแปรทำให้ทุกวินาที มีความหมาย ก็เดินผ่านฟ้าฟ้าไกล ผ่านที่ครึ่งโลกใบใหญ่ข้างกายเธอจะมีฉัน จับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ไปให้ถึงความฝันของเราสักวัน Oh yeah, come boys and girls, run, run, run all around the world. Come, come, boys and girls, run, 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 run around the world. ขอบคุณครับ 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 ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพลงประกอบการ์ตูนโปเกมอนนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับผมเพราะเพราะซึ้งๆนะครับผมจากพี่สาวผมเองฮะขอเชิญพบกับพี่ไอซ์เลยครับ
รู้ไหม ฉันเห็นมีคนคุยกันข้างนอก บรรยากาศอ้างว้างกำลังเงียบ ลงข้างล่าง รู้ไหม ว่าอุณหภูมิลดลงรวดเร็ว เอาแค่ใจเป็นไหมกุมมือให้ เคียงใกล้ๆ ยังไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไร มาไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางกัน และมือของเธอ และขอเธอนั้นของฉัน ไม่ว่าไปที่ใด มือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใจ เมื่อเธอทุกข์ใจ ท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องไอซ์ดังๆเลยน้องไอซ์สวัสดีครับไบรท์ครับชอบโปเกมอนตัวไหนเป็นพิเศษฮะ
โอ้โห ต้องยกให้นี่เลยฮะคิโตคาเงะครับ
อุ้ยทำไมทำไมถึงชอบตัวนี้เป็นพิเศษเพราะว่า
ไม่รู้สิพอเจอหน้ามันครั้งแรกแล้วหลงตกหลุมรักเลยอ่ะ
นี่
มันเฮ้ยมันน่ารักมากมันเป็นแบบมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีหางเป็นไฟอ่ะ
เออใช่
โอ้มันน่ารักมากน่ารักมาก
คือทุกคนจะมีโปเกมอนเป็นของตัวเองนะจะมีพิกาจูเป็นของตัวเองที่เราชอบมากอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดให้เปรียบตัวเองเป็นโปเกมอนตัวหนึ่ง
ใช่ ครับ
เป็นปิกาจูตัวหนึ่งอยากได้สายพันธุ์ไหนมีพลังอะไรเป็นพิเศษ
อ่าถ้าเปรียบกับตัวไบร์ทนะ น่าจะเป็นคาบิกอน
เพราะว่า
มันอ้วน อ่ามันชีวิตชีวิตมันมีกินแต่นอน
แล้วอ้วนตรงไหน ชอบอย่างนั้น
ใช่มันมีแต่กินกับนอนนะลูกเออ
อ๋อ ไบรท์เป็นคนกินกับนอน
ใช่ มันมันสบายดีฮะ
ช่างเหมาะกับตัวจริง <laughs> บ้าแซวเล่นแต่ชอบตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ชอบตัวนี้มันมันชอบนอนขวางอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออใช่เป็นธรรมชาติของเขา
ใช่
น้องไอซ์นะครับได้ข่าวว่าได้มาร้องเอ่อเพลง theme song ให้กับ
ค่ะ
เรื่องโปเกมอนด้วยนะครับก็ได้ข่าวว่าไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวมีพากย์ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะพากย์ด้วยค่ะ
เป็นตัวไหน
เป็นไอริสค่ะ
เออขอสักท่อนได้ไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริส หนูว่าอยากเป็น Dragon Master มาก ๆ เลยค่ะ ส่วนนี้คิบาโกะคู่หูของหนูเองค่ะ
ไอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยเลยโอ้โหน่ารักมาก
ค่ะ
ปกติชอบการพากย์อยู่แล้วไหมฮะหรือว่าหรือว่าเพิ่งมาพากย์ได้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ งานแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกงานแรก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มาพากย์ในโปเกมอนเลย
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่เราอย่างเดียวเนาะมีพี่กรีน
ใช่ก็ยังมีใช่ค่ะพี่
พี่กรีนแล้วนี่ใครอีกฮะ
มีนัตตี้แล้วก็นิวค่ะ
นี่น้องๆจาก เอ เอฟ หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยทุกคนพากย์เก่งมาก ฝึกนานไหมครับ
ก็ค่อยๆฝึกไปค่ะ ครั้งแรกที่มาพากย์ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเป็นงานใหญ่แล้วก็โปเกมอนก็เป็นการ์ตูนที่มีชื่อเสียงมานานมากแล้วพอเราได้มารับบทเป็นไอริสก็มีหลายๆคนที่คอยติดตามว่าจะออกมาเป็นยังไงก็
อืมอืม อืม
พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
เอาละครับคำถามเดิมเหมือนกันเลยอยากฝึกโปเกมอนตัวไหนอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ให้กับพันธุ์ไหนเลือกเลยฮะ
อ่าถ้าถ้าไม่ได้เปรียบว่าตัวเองเป็นไอริสนะคะ ก็คงชอบเป็นโพคาบูค่ะ เพราะว่าเป็นโปเกมอนไฟแต่ว่าคือหน้าตาเขาจะน่ารักน่ารักแบบน่าเอ็นดู
เขาเหมือนนี่
เขาเหมือนหมู
เหมือนหมูเหมือนหมู
ที่ปล่อยไฟได้
ใช่ค่ะ
ถ้าใครได้ดู True for You เมื่อวานนี้เขาเพิ่งสู้ไปเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชนะด้วยผมดู ได้เหรียญแล้วซาโตชิได้เหรียญตาอันดับแรกมาแล้วไอ้นี่โม้ทำไมทุกคนไปตามดูได้นะครับใน True for You แล้วก็ True Vision มีให้ดูอยู่แล้วนะครับเชิญชวนแฟนๆหน่อยครับให้มาเที่ยวงาน Pokemon Together เก้า สิบ สิบเอ็ด เมื่อกี้พี่สนกับแพทริเชียชวนไปแล้วเหลือไบรท์กับไอซ์นิดนึงฮะเชิญฮะวันเด็กมาเที่ยวที่นี่ดีกว่า
ครับก็สำหรับวันเด็กนะครับผมก็โอ้โหเขาขนมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะเก้าสิบ
อืม
สิบเอ็ด นี้อย่าพลาดเลยนะครับผมก็ ใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมเชิญมาเที่ยวพารากอนกันได้โอ้โหรับรองกลับบ้านไปมีแต่รอยยิ้มแน่นอนครับ
นี่น้องไอซ์ล่ะฮะ
แล้วก็รวมถึงไม่ใช่แค่เด็กๆอย่างเดียวแฟนคลับโปเกมอนทุกๆคนรวมถึงทุกคนที่อยู่ในที่นี้วันนี้นะคะก็ เก้าสิบ สิบเอ็ด อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
เอาจริงๆไหมครับพี่สนครับแพทริเชียครับ ไม่ใช่แค่เด็กๆจริงๆวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนหลายคนเนี่ยที่มาร่วมงานแถลงข่าวทุกคนจะได้กระเป๋าโปเกมอนไป ไม่แย่งกันนะครับผม
แล้วจะจะเหลือให้เราหรือเปล่า
มา มา มันไม่มีทางเหลืออยู่แล้วก็บอกคือแบบว่านี่อย่าวางเผลอนะครับนี่ถ้าวางเผลอนี่เสร็จเลยนะครับวันนี้สนุกสนานครับแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่สื่อมวลชนสามารถสัมภาษณ์น้องๆรวมถึงศิลปินเซเลบริตี้ในวันนี้ต่อได้นะครับ